ไก่ย่างครับไก่ย่าง ไก่ย่าง <laughs> สวัสดีครับ สวัสดียามบ่ายครับ เลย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  เอกเอก โอ้ โอ้ไม่ไหวแล้ว นั่งรถกับทอทงดีกว่าโอ้เสื้อผ้าเต็มเลย โอ้ ว่าจะนั่งด้วยสักหน่อยเสื้อผ้าเต็มเลย เหล่าน้อยครับ ให้เหล่าน้อยโยนดินครับอู้ ติดกระบะได้นี่ ช่วงบ่ายเปลี่ยนที่เทครับ มาโยนดินตรงนี้ครับ อู้แดดร้อนมากเลย ไม่น่ารอดหรอกวันนี้ จะมาคืนนี้แหละ อันนี้ก็เป็นภูเขาเลยครับ เดี๋ยวค่อยเกียร์ครับ นี่ หมอตาล แรงเนาะ
ไม่เคยกลัว
ฮะ
ไม่เคยกลัวอะไร กลัวอย่างเดียว
ขาแรง เออ ท่อมันต่ำไปนี่ เลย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  โอ้ เดี๋ยวนั่งรถหมอตาลดีกว่าครับ แอร์เย็นหน่อย แอร์เย็นไหม แอร์เย็นไหม โอ้ ข้างนอกอยากร้อนเลยอะ โอ้ โอ้ โอ้ย เขายังชั่วหน่อยเว้ย โอ้ เย็นเจี๊ยบเลย ดีนะรถปลาออกตรงนี้ได้เนาะ ไม่งั้นเสียเวลาเลยนี่
ติดกันเลยต้องไปทางนู้น <laughs> รอกันเลย
เออ โอ้ ร้อนสุดยอดเลยเอ้าทำไมมีรถเข้าไป
ออกมาเลยอ๋อ
ฮะ
เออไม่มีใครเข้าไป
โอ้ยมอดนนมอดเพิ่งออกไป นี่ครับ อู้วันนี้มาเยอะอยู่เด็สัตว์
มาเยอะเลยวันนี้มาเยอะเลย
เนาะ
สองฝั่งเลย
โอ้ จากนี้ไปถึงเย็นหมดมั้งนั่นนะ นู่นแหละ
อันนั้นทาง
ทางอ่ะ
ต้องขุด
เดี๋ยวปอกทางไปเทนู่นนี่
ไปลงนู่น
หมดอยู่มั้ง เนาะ
หมดนิดเดียวเอง
นั่นนะ
แต่มันจะช้าแค่สวิงกลับด้านเลย
เออสะพอเดี๋ยวนี้ทำไมมันเร็ว
มันไม่สวิง
มันสวิงข้างใช่ไหม ตักโยนดินเกือบไม่ทันเลยไอ้ก่อนกินข้าวเที่ยงเมื่อกี้นะ ทำไมมันเร็วเทวะ มันโยนข้างไง นี่ครับ โอ้ ฝั่งนู้นจ่าพัด ทีมงานจ่าพัด ทีมงานจ่าพัดก็เหลือดินไม่เยอะเท่าไหร่ครับ
บางกว่าเราเลย
บาง วิ่งจริงๆของเกประมาณ คล่องๆอ่ะ10 วันก็หมดแล้วนะ แกใส่ได้ไม่เยอะแล้วแหละเนาะ อัดไม่ได้ครับทางมันน่วม
ดำแรง
โอ้เห็นฟิล์มนี้นึกว่าฝนจะตก ครึ้มเลยดู วันนี้ได้กี่เที่ยวแล้ว
ไม่ผิด
20
เกินแล้ว เกินอยู่
ถ้าไม่จอดนอนก็ได้เยอะอยู่เนาะ เป็นไรจอดนอน เมื่อคืนนอนดึกวะ
หลับใน ไม่ต้องกำเลยหลับใน
โอ้ จะหลับในวะ
หลับในแล้วจอดใส่ไม่ค่อยดินไม่โคตีแต่โซโลใส่ดินจนล้นยังไม่ออก
ให้มอดไปเทฝั่งนู้นคนเดียวเลย จะได้ไม่เกะกะกัน ไปบอย นี่หลับหรือเปล่าวะ มันถอยไปเสียบข้างในสองคันไม่ได้ปะ
ไม่มีที่เขา
โอ้มันเหลือทางเดียวแล้ว เสียบบอย จอดลมพอดี ดีนะไม่เอาต้นนี้ออก
เป็นลมพอดี
<laughs> เป็นร่มพอดีเลยครับโอ้ยได้บุญกุศลจากต้นซ้ำชานี่แหละ เรายังคำนึงถึงร่มครับเราก็เลยไม่เอาออกครับ เจ๋วเลย มอสโดนไล่ไปเทคนเดียวเลยครับ <laughs>
มันจวดหน่อยมันกลัวโดนเซ
ก็เริ่มเห็นงานแล้วครับล็อกนี้ พรุ่งนี้ก็น่าจะรู้เรื่องครับน่าจะ ไม่หมดก็เหลือน้อยแหละยะ เดี๋ยวนั้นน่าจะหมดนะเนาะ พรุ่งนี้น่าจะหมดครับล็อกนี้ เนี่ยล็อกที่กำลังตักอยู่เนี่ย เดี๋ยวตอนเย็นก็จะเปิดปอกเอาดินนั้น ปูไปทางนู้นอีก ปูไปชนนู่น
เสริมขึ้นอีกนี่บางพดมันบางพด
ฮะ เนาะ
เสริมขึ้นอีก
บาง
บางเหยียบไปเมื่อกี้ร่องเลยก็จมหมด มันจะเบะออกหมด
โอ้งานนี้50,000 คิว จบงานนี้ประสบความสำเร็จเลยนะ แน่นอนครับตักคันเดียวครับ <laughs> เอาสองแหละอีกคันหนึ่งโยนดิน ถ้าไม่มีรถแมคโครสองคันนี่จบเลยเนาะ
จบเลยละ
งานนี้
ไม่ได้ละรถไถเอาไม่ไหว
โอ้รถไถไม่ต้องสืบเลย โอ้ไก่ย่างไก่ย่าง ไก่ย่างไก่ย่าง ถนนนี้ก็เสริมขึ้นอีกเป็น50 เซน โอ้ดีนะเมื่อกี้ตกมาไม่แรงเนาะ ถ้าตกมาแรงนี่จบเลยอะ จบกันเลยครับ
กระจกลายหมดเลยเมื่อกี้
ฮะ
กระจกลายหมดเลยเมื่อกี้ อันนี้มันแห้งคืนแป๊บเดียว มันเป็นผง
เมื่อเช้านึกว่าหมอปลามาครับ รถมาเต็มเลยเมื่อเช้าอ่ะ
มาปรับพระ
<laughs> มาปราบพระ โอ้ยนึกวันนี้จากปราบผีมาปราบพระแล้ว เป็นยังไง <laughs> สังคมไทยนี่เป็นยังไง ไอ้คนเป็นแต่ดังก็ดัง ตายหาเลย อู้เสียงมันเหมือนไม่เหมือนกันเนาะ เสียงฮิตาชิกับ โกเบนี่ต่างกันเลยครับ
โอเบนเสียงปั๊มไอ้
เนาะ
ที่เสียงเครื่อง
เสียงเงี้ยวเงี้ยวเนาะ
นั่นแหละ
แต่คันนี้เสียงนุ่มหนักแน่นกว่า จานชูเอเย็นอยู่สบายแล้ว ส้มลายที่เอไม่เย็น เหงื่อแตกเลยผมอ่ะ จะต้องให้เหลาน้อยขึ้นไปแทนอ่ะไม่ไหว โอ้วิ่ง5 คันพอดีเลยเนาะ วิ่ง5 คันก็พอดีแล้วครับงานนี้ น้องนนท์ไม่เห็นมาเลย ต้อมเอ๋ยใจเย็นก็เงียบเลยครับ สงสัยพักผ่อนยังไม่อิ่ม ต้องถามหมอตาแล้วน้องเนาะ ยังไง
นอนอยู่เลยไปไหนวะ
ฮะ
ยังไม่ตื่นเลย
นอน ยังไม่ตื่นเลย ว้า
กินนอนกินนอน
สมัยไม่มาทำงานเนาะมีงานให้ทำนี่ ได้เลย แม่เองไม่ว่าอะไรวะ
จะว่าอะไรได้
<laughs> เห็นแต่ไปวิ่งออกกำลังกายยังไม่จะถามอยู่ วิ่งขนาดนี้มันสมศักดิ์ศรีหน่อยเว้ย แม่ช่วงแรกๆจอเลยตอนนี้ นี่ไปนู่นอ้อมไปนู่นเข้าไปนู่นครับ สมศักดิ์ศรีหน่อย โอ้ช่วงบ่ายโดนแดดเต็มๆเลย
ร้อนจัง
ช่วงเช้ามีร่มอยู่ อุ่นตากแดดทั้งฮีโร่ ทั้งดีแม็กจานชูแหละ นี่ โอ้ยังไงก็หมดดิน นี่ตรงนี้ยังไม่ได้เทเลยนี่
ที
เอาหัวเข้าไปเลยครับ ถ้าเราไม่เหยียบไว้ก่อนมันวิ่งเข้าไม่ได้แล้วเนาะ
ถ้าไว้ปล่อยไว้เพิ่งมาเหยียบไม่ได้
ดีแต่ได้เหยียบแต่ก่อนถึงฝนตกน่วมหน่อยมันก็ยังไปได้ เข้าเกณฑ์หนึ่ง เหน็บอีกน้อยไปนี่ มันดีดโคตรเว้ย ไม่ต้องเหยียบคันเร่งเลยดูอ่ะ ไปเนิบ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 เลยอ่ะ เอกรูปทางหน่อยเอก นี่ครับ เราก็อ้อมภูเขาลูกนี้ครับแล้วก็ไปนู่นมาเทนี่แล้วออกมานี่ บอกเอกรูปทางหน่อย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม
รูปทางเลย รูปทางตรงนี้นะ
เนี่ยทางเนี่ยด้วยนี่